ฟ้าสว่างแบบเป็นประกายที่เปิดพระเนตรท่าน จากสว่างอย่างเงี้ย มันสว่างกว่านี้
เห็นท่านพูดถึงพญานาคิน
ดูที่เขาเลื้อยขึ้นมา หลวงพ่อไม่ได้ทำไม่ได้เคาะไม่ได้แคะไม่ได้แกะไม่ได้กล่อง
ที่หลวงปู่พูดถึงคือพญาพญานาคินนาคราชองค์นี้
พ่อสวดมนต์สวดมนต์อยู่นี่กับหลวงตาอยู่นี่
ท่านนั่งอยู่ตรงนี้เราก็เห็นเห็นเศียรพญานาคโผล่โผล่มา
ใช่สวดมนต์ด้วย ถูกถูกต้องถูกต้องไปสวดไปไปไม่เป็นเลย เขาเป็นรากตัวหนึ่งนะ องค์หนึ่งนะเว้ยที่มาเกิดในเมืองมนุษย์นะเว้ย
ก็จะมีเหล่าบรรดาพญานาคราชทุกตระกูลทุกสถานที่ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่เป็นเหมือนคล้ายๆเอ่อสภาอันนี้เรื่องจริงเพราะไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
ถูกต้องไหมฮะ
เหล็กไหลยังหล่นใส่ตักเลยอ่ะ
เหล็กไหลของจริง
นี่จะลงมาอีกแล้ว นะ
อ๋อนี่คือไหลแบบนี้เลย
ใช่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 จริงไง
เป็นตระกูลเงินยวง
เออเงินยวง
อ๋อนี่ไหลเงินยวงอะ
ครับ